What the fuck เฮีย โอเคนะครับลดเสียงก่อนแป๊บหนึ่งสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม ArtRock Gamer นะครับ วันนี้ก็อยู่เกมเอ่อ Whack Boss Superhero นะครับ ก็คือเกม Superhero ตีเจ้านาย <laughs> โอเค เกมนี้ก็ แนะนำให้ปิดอินเทอร์เน็ตเล่นนะครับ เพราะว่าโฆษณาจะขึ้นตรงว่างๆตรงนี้นะครับ ที่เห็นเมาส์นี่ก็คือ ต่อเมาส์นะครับ ใช้ โอ ที จี ครับ เป็นตัว โอ ที จี ครับ ไม่ไม่ใช่แบบสายนี่ดูตามตามรูปด้านข้างนี้เลย ใครสนใจนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ รวมค่าส่งครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ผมเลย คอมเมนต์มาเลยถ้าใครอยากได้นะครับ โอเค ด้านข้างนี้ขอเป็นพื้นที่โฆษณาของผมแล้วกัน ไม่ให้ Google โฆษณาแล้ว กด Start เล่นเลย ก็จะเป็นห้องแบบนี้นะครับ ให้คิวสิบสาม ไม่รู้มันบ่นอะไรวะ เฮ้ย อย่างแรกเลย เอ๊ะกระเป๋า กระเป๋าโดเรมอนหรือเปล่าวะเนี่ย หืม เฮ้ย ไม่ใช่ขยายส่วน ของโดเรมอน เล็กแล้ว เล็กแล้ว เหยียบไป โอ้โห เหยียบไปแล้ว กระทืบตาย เรียบร้อย เอ้า มีประตูด้วย ไปแล้ว ต่อไป ต่อไป เยสผ้าคลุม ซูเปอร์แมน ผ้าคลุมซูเปอร์แมนหรือเปล่าตัวนี้ นี่ลอยขึ้นมาแล้ว หือ ไม่งง ไม่งง <laughs> ไปแล้ว โอ้ขึ้นฟ้าไปเลย เฮ้อ สูงเกิน อ่าลง ลง ลง ลงมาแล้วนะ <laughs> โอ้ อย่างโหด โอ้ ไฟลุกเลย โหดร้าย วีดบึ้ม <laughs> เรียบร้อย ตายคาที่ไหมล่ะมึง <laughs> โอ้ ไหนอะ เอาหายไปเลย เชด โหดเกินอันนี้ รองเท้า <laughs> โอ้ frame rate ตก บนอีกแล้ว บนอีกแล้ว ตอนนี้ได้ไปสองแล้วนะครับ เอ่อ เอาอะไรอีก กล่อง กล่องอะไรวะเนี่ย หืม หืม เจ๊ทรานส์ฟอร์เมอร์ เพื่อ โอ้โห แบบตอนนี้คือโหดมาก Transformer อู้ ร้องอู้ ทำอะไรมันต่อ จัดการ ดีดนิ้ว ปัก โดนเรียบร้อยนะครับ เกมนี้ เกมสิบแปดบวกนะครับ ควรใช้จักรยานในการรับชม <laughs> โอ้ frame rate ตกนะครับ แหลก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  ตาย ตาย เออ <laughs> ตายแล้ว โอเค ยังไงต่อ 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 กลับ กลับคืน เฮ้ย กลายเป็นรถ <laughs> เออ ชนห้องตัวเองไปละ ต่อไป บ่นอีกละ บ่นอีกละ อืม เอา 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 อะไรดีวะ แถวนี้มีไหม หน้ากาก หน้ากากเหรอ นวม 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 เดี๋ยว เดี๋ยว หาแบบอันเจ๋งๆมาก่อน ชิดเคนี่อะไร อันเล็กๆ เฮ้ย ชิดเค ชาร์จพลัง <laughs> โอ้ ปล่อยพลังขึ้นเต่า <laughs> เสร็จ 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 ตายแน่ โอ้ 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 โหดร้ายเกิน อันที่สี่ผ่านไปนะครับ เย่ ต่อไปอันที่ห้า นี่อะไร Star Wars <laughs> ชีต นี่มือขาด เออ <laughs> ขอรู้สึกช้าอีกละ ร้อง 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 โอ้ เออ เข้ามา เข้ามา เออ เออ โหดร้าย เอ้า หาย ตัวที่หก อืม นี่ ค้อน ทองทอ อือ slow motion ไปแล้ว เย่โอเคนะครับสำหรับเกมนี้ก็ต้องขอจบ part นี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ part หน้านะครับ ถ้าอยากให้เล่นต่อยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นสำหรับเกมนี้ตรงนี้เลย ตรงตัว ไอ เนี่ยมุมขวานี่ กดดูกดดูมันมีอะไรให้มันมีอะไรให้กด เออลองกดดูนะครับสำหรับกันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ